สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Infinity Anime รายการที่เราจะแนะนำอนิเมะต่างๆ และตัวละครอนิเมะทุกท่านได้รู้จักกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่าเหตุการณ์การอัญเชิญหนึ่งในปีศาจต้นกำเนิด7สีนัว สีดำแห่งจุดเริ่มต้น ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ต่อจากที่ผม spoil กำเนิดจอมมารของริมุรุ1 vs 20,000นั่นเองนะครับเอาละครับเราก็ไปฟังกันเลยนะครับร่างกายของเขาอ่อนยอบยับกลับเข้าสู่ร่างสลาม แย่แล้วง่วงเป็นบ้าไม่ใช่ง่วงแบบอยากงีบแต่เป็นเพราะความง่วงแท้ๆสาเหตุที่รู้สึกว่าสายตาพร่าเลือนคงเป็นเพราะฌานเวททำงานติดขัดเขาเริ่มมีอาการวิงเวียนศีรษะ เมื่อกี้บอกว่าเริ่มต้นการวิวัฒนาการใช่ไหมและทำไมต้องชิงไปกระทั่งสติของผมล่ะ เรื่องอะไรจะปล่อยให้ตนเองหลับท่ามกลางกองศพกันเล่ากลับเมืองดีกว่าจับตัวบงการได้ตั้ง2คนแถมบรรลุเป้าหมายแล้วด้วยดังนั้นกลับเลยก็คงจะไม่เป็นไรหรอกมั้งจังหวะที่คิดเช่นนั้นฌานเวทก็แจ้งเตือนขึ้นมายังมีเหลืออีกหนึ่งคนการที่ยังเหลือรอดแสดงว่ายังไม่ยอมจำนนต่อผมสินะ ประมาทไม่ได้เสียแล้วทำไมจะต้องมีศัตรูเหลือรอดในตอนที่ง่วงจนตาจวนจะปิดแบบนี้ด้วยขอเพียงแค่สามารถทำอะไรสักอย่างกับความง่วงงุนนี้ได้แจ้งเตือนไม่สามารถหยุด Harvest Festival กลางคันได้ริมุรุรีบเรียกรันก้าโดยไม่รอช้าคิดถูกจริงๆที่ให้รันก้าซ่อนอยู่ในเงาเผื่อเอาไว้รันก้าอยู่หรือเปล่าครับอยู่นี่ครับนายข้าอยู่จริงด้วยเขายังชั่วหน่อยรันก้าปรากฏตัวออกมาจากเงาของริมุรุทันควรริมุรุถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อได้เห็นร่างที่หวังพึ่งได้นั้นรันก้านี่เป็นคำสั่งสำคัญระดับสูงสุดจงปกป้องฉันและพาฉันกลับเมืองแล้วก็พาสองคนนั้นไปด้วยกำชับกับทุกคนว่าห้ามลงมือเด็ดขาดห้ามฆ่าฝากให้พวกคาบานเป็นคนดูแลเจ้าพวกนั้นจนกว่าฉันจะตื่นรับทราบครับแล้วจะให้ทำเช่นไรกับผู้ที่เหลือรอดครับริมุรุคิดได้ว่ารันก้าเองก็สัมผัสได้เหมือนกันหรือเนี่ยเอาละสิต้องคิดแล้วว่าจะทำอย่างไรกับอีกหนึ่งคนที่กำลังแกล้งตายดีหนอผมจำได้แม่นว่าไม่มีสัญญาณชีวิตเหลือรอดหลังจากใช้งานผู้ไร้เมตตาหรือว่าคนคนนั้นตายแล้วครั้งหนึ่งแต่ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาซึ่งนั่นหมายความว่าผมช่วงชิงวิญญาณของบุคคลดังกล่าวมาไม่สำเร็จและเป็นคนที่ผมไม่ควรประมาทริมุรุเดาว่ารันก้าน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากแต่ณตอนนี้รอบคอบไว้เป็นดีที่สุดแต่จะปล่อยให้หนีไปง่ายๆก็กระไรอยู่ถ้าเกิดโดนตามมารังควานก็จะเป็นปัญหาอีกรั้งตัวไว้ไม่ให้ไปไหนน่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดว่าแล้วริมุรุจึงตัดสินใจเรียกปีศาจออกมาถ้าผู้รอดชีวิตคนนั้นเปิดเผยข้อมูลเมกิโดท่าไม้ตายซึ่งเพิ่งนำมาเปิดตัวครั้งแรกให้ใครก็ตามฟังริมุรุคงช้ำใจไม่น้อยทว่าตอนนี้ริมุรุต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเหนือสิ่งอื่นใดเรื่องนั้นเดี๋ยวฉันให้คนอื่นจัดการต่อถ้าจับตัวสำเร็จฉันจะให้เขาพาไปส่งนายจำหน้ากันไว้ละทราบแล้วครับหลังได้รับคำตอบรับจากรันก้าริมุรุก็พยายามรวบรวมสมาธิที่จวนจะหมดอยู่ร่อมร่อริมุรุสลาย Anti-Magic Area ในพริบตา แล้วเปิดใช้เวทมนต์อัญเชิญปีศาจเครื่องมือสังเวยคือซากศพที่กองเกลื่อนเป็นภูเขาเหลากาอยู่ตรงหน้า ตอนแรกริมุรุคิดจะกินให้เกลี้ยงด้วยกลัตโทนี่ แต่ดูท่าทางไม่มีใครเป็นเจ้าของ skill น่าสนใจสักเท่าไหร่ ปีศาจแบบไหนถูกเรียกมา เขาไม่รู้ รู้เพียงแค่ว่าไม่ปล่อยให้ศพจำนวน 20,000 เหล่านี้สูญเปล่าเป็นพอ อาจฟังเหมือนแนวคิดเห็นแก่ตัวตามแบบฉบับจอมมารทว่าอย่างน้อยเท่ากับได้ทำบุญแหละนาฉันได้จัดเตรียมอาหารไว้แล้ว จงออกมาซะ ปีศาจเอ๋ย มาทำประโยชน์ให้แก่ฉัน ริมุรุค้านจะสรรหาคำพูดจึงกล่าวเชิญแค่พอเป็นพิธี ปีศาจที่มาตามคำเชิญพักนี้ ถ้าไม่ใช่พวกชอบของแปลกก็ต้องเป็นพวกบ้าอย่างแน่นอน ความคิดเช่นนั้นแวบผ่านเข้ามาในสมอง ขณะอัญเชิญปีศาจมาได้ 3 ตนโดยไม่มีปัญหาใดๆ ใจจริงริมุรุต้องการอัญเชิญ Greater Demon ปีศาจชั้นสูงสักประมาณ 30 ตน แต่สุดท้ายกลับเรียกมาได้แค่ 3 ตน เอาเถอะ ดูเหมือน Greater Demon ที่เชิญมาจะมี rank A ลบและพลังแข็งแกร่งเอาการ ที่สำคัญริมุรุจัดการย่อยวิญญาณหมดแล้วเสียด้วย จะบ่นมากก็คงไม่ได้ เฮ้ พวกนายน่ะ พอดีว่ายังมีคนหนึ่งทำเป็นแกล้งตายและซ่อนตัวอยู่ ช่วยจับเจ้าคนที่ว่านั่นมาแบบเป็นๆ แล้วเอามาส่งให้รันก้าที่อยู่ตรงนี้ให้ทีนะ ปีศาจชั้นสูงกำลังถูกสลามออกคำสั่งจากมุมอื่นแล้วน่าจะเป็นภาพที่ดูเหนือจริงละมั้งริมุรุไม่วายคิดเรื่องไร้สาระเหล่านั้น อาจเพราะสติใกล้หลุดเต็มทีแล้วก็ได้ อาการมืดวินเวียนศีรษะเริ่มรุนแรงขึ้น จะรักษารูปทรงของร่างกายยังแทบจะทำไม่ไหว เห็นทีต้องรีบกลับไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย <laughs> กลิ่นอายที่แสนคิดถึง จอมมารคนใหม่กำลังจะถือกำเนิดสินะ ยอดเยี่ยมดีแท้ มีหนำซ้ำเครื่องสังเวยยังมากมายขนาดนี้ ตั้งแต่งานชิ้นแรกเชียว รู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนัก เห็นทีคงต้องแสดงฝีมือเต็มที่หน่อยแล้ว ถ้าข้าขออยู่รับใช้ท่านต่อไปนับจากนี้ ท่านจะว่าอะไรไหมขอรับ หนึ่งในปีศาจกล่าวทักทายแต่เนื่องจากสติเลือนลางเต็มทนริมุรุจึงทำได้แค่เพียงฟังผ่านๆ เอาไว้ค่อยคุยกันทีหลัง ตอนนี้แสดงให้ฉันเห็นก่อนว่านายทำตัวเป็นประโยชน์ต่อฉันได้จริง ไปเลย งานง่ายได้ ท่านวางใจได้เลย master ผู้ยิ่งใหญ่ สติของริมุรุดำดิ่งสู่ความมืดมิดไม่สนแม้กระทั่งบรรดาปีศาจที่ค้อมศีรษะให้อย่างนอบน้อม มันคือสภาพไร้สติโดยสมบูรณ์ครั้งแรกที่เขาพบพานนับตั้งแต่มายังโลกใบนี้ เป็นการหลับไหลเพื่อเข้าสู่การวิวัฒนาการ Initiation พิธีรับเข้า และแล้วจอมมารคนใหม่ก็ถือกำเนิดขึ้นบนโลกใบนี้ ตัดมาที่ราเซนกำลังดับกลิ่นอายของตัวเองด้วยพลังทั้งหมดที่มีอยู่แล้วซ่อนตัว นับเป็นโชคที่เขาตายไปแล้วครั้งหนึ่ง ลาเซนผู้ยึด skill ของโชโงะเป็นของตนโดยสมบูรณ์แล้ว ฟื้นคืนชีพด้วยผู้อยู่รอดในเวลาต่อมา ก่อนหน้าที่สมองจะรับรู้เหตุการณ์อันน่าเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา สัญชาตญาณก็เข้าใจแล้วสั่งการ ว่าไอ้นั่นไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะเอาชนะได้ ความเป็นจริงคือฟอร์เกน มิตรแท้ของเขาถูกสังหารโดยไม่อาจทำอะไรได้เลยอย่าว่าแต่จะไปเป็นโล่ให้กษัตริย์เอ็ดมาริดกระทั่งการยืนอยู่ต่อหน้าอสูรนั่นก็มิอาจทำได้ แม้อยากจะช่วยกษัตริย์แต่หากออกไปตอนนี้ คงไม่แคล้วตายเยี่ยงสุนัข ราเซนซ่อนเร้นลมหายใจอยู่นิ่งๆ แกล้งตายอยู่อย่างนั้นต่อไป จนกว่ามนุษย์มารสวมหน้ากากที่ดูประหนึ่งจอมมารจะจากไป เนื่องจากจะใช้เวทมนต์ไม่ได้แล้ว ยังไม่ทันรู้ตัวตนที่แท้จริงของการโจมตีปริศนา เขาตัดสินได้ว่ากระทั่งการเผ่นหนีไปก็ยังยากนัก ชั่วขณะเดียวกับที่ประกายแสงวาบขึ้นไพร่พลนับหมื่นก็สิ้นชีวิต หากเคลื่อนไหวตอนนี้ก็มีแต่จะเป็นเป้าให้โดนยิงเด็ดชีพ ถึงแม้นั่นจะไม่ทำให้เขาตาย แต่การดึงดูดความสนใจอสูรนั่นไม่ใช่แผนการที่ชาญฉลาดเลย ลาเซนเลือกที่จะคอยดูสถานการณ์จนถึงที่สุดเพื่อเพิ่มโอกาสรอดแม้จะแค่น้อยนิดก็ตาม และเขาก็ได้พบได้สัมผัสถึงความหวาดกลัว แม้ราเซนจะมีความต้านทานต่อความหวาดกลัว แต่นั่นเป็นภาพที่ทำให้ขวัญหนีดีฝ่ออย่างกลั้นไม่อยู่ อัศวินเกือบหมื่นที่เหลือรอดถูกเด็ดชีพในเสี้ยววิ ในช่วงชีวิตอันยาวนานของราเซน เขาไม่เคยแม้แต่จะได้ยินถึงปรากฏการณ์เช่นนี้ นี่ไม่ใช่แค่เลเวลมิติของวีรบุรุษหรือชาวต่างโลกแล้ว ถึงจะมี unique skill มากแค่ไหนก็ไม่มีทางพิชิตเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นได้ นี่ต่างหากที่เป็นระดับ disaster โดยแท้จริง ตัวลาเซนเองเคยนึกว่าตนเองเทียบเท่ากับจอมมารแต่เขาได้รู้แจ้งแล้วว่านั่นคือความหลงระเริง ลาเซนคิดมันคืออะไรวะ ไอสัตว์ประหลาดนั่นข้าไม่เคยเห็นจะได้ยินมาก่อนเลย นายของประเทศแห่งอสูรไม่ใช่สลามหรือยังไงกัน การที่จิตใจของเขาไม่ท้อก็เพราะใจภักดีที่ตั้งใจจะช่วยกษัตริย์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นทว่าความวาดหวังของลาเซนนั้นไม่มีทางเป็นจริง นั่นเพราะเขาถูกรับรู้แล้วว่ายังมีชีวิตอยู่นั่นเอง หากลาเซนจู่โจมชนิดเตรียมใจตายตั้งแต่แรก ถ้าโชคดีอาจจะแค่โค่นอสูรตนนั้นให้เรียบร้อยก็เป็นได้ ถึงจะฆ่าไม่ได้ แต่ก็คงสามารถบรรลุเป้าหมายในการช่วยกษัตริย์เพียงแต่ลาเซนนั้นรอบคอบจนเกินไป เขาจึงถูกหมายหัวไปแล้ว อสูรที่คล้ายหมาป่าขนาดใหญ่ถูกอัญเชิญมา มันคาบอสูรที่เปลี่ยนจากร่างมนุษย์เป็นร่างสลามอย่างทนุถนอม จากนั้นมันก็ใช้หางที่แบ่งเป็นแฉกมัดกษัตริย์เอ็ดมาลิดกับอาร์คบิชอปเลฮิมแบกขึ้นหลัง และควบจากไปด้วยความรวดเร็วประหนึ่งลมสลาตัน ผู้ที่เหลืออยู่มีเพียง Greater Demon 3ตน เมื่อเห็นมนุษย์มารสวมหน้ากากอันน่าสะพรึงกลัวกลายเป็นสลามลาเซนถึงกับตกตะลึง ขณะเดียวกันก็เข้าใจว่าแล้วเชียว ดูท่านั่นจะเป็นผู้นำจริงๆเสียด้วยโนแถมถ้าปล่อยมหาเวทขนาดนั้นอย่างต่อเนื่อง พลังเวทจะหมดก็คงไม่แปลก หากอัญเชิญปีศาจมาเพื่อคุ้มกัน ตอนนี้อาจจะมีโอกาสช่วยเหลือองค์ราชา ลาเซนคิดเช่นนั้น เขาถูกครึ่งหนึ่งและผิดไปครึ่งหนึ่งเหล่าปีศาจไม่สิ ปีศาจตนนั้นได้ถูกอัญเชิญมาเสียแล้วสำหรับปีศาจตนนั้นคนอย่างราเซนเป็นได้แค่เหยื่อ มันจะทำงานที่เจ้านายผู้อัญเชิญมอบหมายให้เสร็จแล้วรับรางวัลจากเหยื่อน่าเวทนาที่แค่ถูกไว้ชีวิตด้วยจิตสำนึกแบบนั้น ราเซนคิดว่าหากมีปีศาจเพียง3ตนก็สามารถเอาชนะได้ จึงผุดลุกขึ้นจากเงาของซากศพ นับเป็นเคราะห์ที่ดีว่ามนุษย์มารสวมหน้ากากตนนั้นได้ปลด Anti Magic Area เพื่ออัญเชิญปีศาจแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ ราเซนเองก็สามารถต่อสู้ได้ด้วยพลังเต็มที่ แม้จะเป็น rank A ลบแต่เขาก็ไม่มีวันพ่ายแพ้กับอีกแค่ Getter Demon 3ตนหรอกเขา warm up ร่างกายเบาๆแล้วขณะกำลังจะเคลื่อนไหวไปด้านหลังของ Getter Demon อย่างแนบเนียน เขาพบว่าปีศาจ2ตนได้มายืนอยู่เบื้องหน้าเรียบร้อยแล้วโฮ่เคลื่อนย้ายผ่านมิติงั้นหรือสำหรับ Getter Demon แล้ว พวกเจ้านี่เก่าแก่เอาเรื่องเนาะแม้ราเซนจะพูดกับปีศาจ2ตน แต่พวกมันไม่ตอบ นอกจากยังไม่มีวี่แววว่าจะขยับเขยื้อนหากถามว่าทำไม นั่นก็เพราะ2ตนนั้นถูกสั่งมาเพียงว่าให้หยุดความเคลื่อนไหวของเขาเท่านั้น ถูกสั่งโดยปีศาจรูปงามที่ย่างเข้ามาใกล้อย่างใจเย็น จากนั้นปีศาจตนนั้นก็มายืนอยู่ตรงหน้าของราเซน <laughs> บริหารร่างกายพร้อมหรือยังขอรับ เช่นนั้นข้าจะขอควบคุมตัวท่าน หากอยากขัดขืนก็เชิญตามสบาย เพราะว่าแม้ข้าจะไม่ฆ่าท่าน แต่ก็ไม่ได้ถูกห้ามมิให้ทำร้ายท่าน ดังนั้นโปรดระวังด้วย ปีศาจตนนั้นเผยใบหน้ายิ้มแย้มที่แม้งดงามหากแต่บิดเบี้ยวแล้วพูดกับราเซน เจ้าจะเป็นคู่มือให้ข้างั้นหรือคู่มือ <laughs> เป็นการล้อเล่นที่ตลกดีนะขอรับ มีอะไรที่ล้อเล่นกัน ไอ้ปีศาจเวรเอ้ย <laughs> เยี่ยมครับ น่าสนุกดี ข้าจะร่วมวงกับท่านสักเล็กน้อย เป็นการออกกำลังหลังอาหารแล้วกัน ปีศาจตนนั้นพึมพำอย่างดูสนุกสนาน แล้วเผยสีหน้าบิดเบี้ยว มันแสดงสีหน้ายิ้มแย้มที่ทำให้รู้สึกถึงความพรั่นพรึง ราวกับผุดออกมาจากรากเหง้าของดวงวิญญาณของผู้ที่เห็นมัน ปีศาจตนนั้นเหลือบสายตามองบนฟ้า เจ้าเล่ห์นักที่หลอกล่อด้วยสายตา ลาเซนหัวเราะออกจมูก อย่ามาดูถูกข้านะโว้ย เวทอะตอมพิฆาต nuclear cannon นี่คือวิชาก้นหีบที่ย่อคำร่ายด้วยการเตรียมเวทมนต์ไว้ล่วงหน้าแล้วทำให้ผลเวทมนต์ทำงานด้วย trigger รหัสคำง่ายๆ ลาเซนได้ใช้วิชาที่ทรงพลังที่สุดเพื่อเอาชัยตั้งแต่นัดแรก การที่ปีศาจจะปรากฏกายได้จำเป็นต้องมีร่างเนื้อ ดังนั้นเพียงทำลายร่างนั้นก่อนก็พอแล้ว แม้มันจะสูญสิ้นไป แต่ก็จะเสียอิทธิพลต่อโลกใบนี้ และไม่เป็นภัยคุกคามอีก ต่อหน้าคลื่นความร้อนสูงลิ่วที่ถูกควบแน่นแล้ว จะปีศาจตนไหนก็ไม่อาจมีตัวตนอยู่ได้ ในความคิดของลาเซน เขาเห็นว่าตนได้รับชัยชนะไปแล้วณจุดนี้ทว่าลำแสงความร้อนสูงลิ่วที่เก็บปริมาณความร้อนถึงตาย หักเหตรงหน้ามือข้างซ้ายที่ปีศาจตนนั้นชูขึ้น พุ่งเป็นสายไปยังจุดหนึ่งบนผืนฟ้ากว้างตามที่เล็งไว้ ระเบิดด้านอย่างนั้นหรือในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ เนื่องจากเป็นเวทมนต์ที่ถูกเตรียมไว้ล่วงหน้า จึงมีบ้างที่จะเกิดปรากฏการณ์เวทมนต์ล้มเหลวอย่างการเสื่อมอานุภาพลงในโอกาสน้อยนิด ลาเซนลงความเห็นว่าปรากฏการณ์นี้ดันเกิดขึ้นในเวลาอันสำคัญเช่นนี้ ลาเซนเดาะลิ้นอย่างหัวเสียแล้วทิ้งระยะห่างให้ไกลจากปีศาจ โอ้โอ เวทมนต์เมื่อสักครู่ก็ไม่เบานี่ขอรับ พูดบ้าอะไร หากมันไม่แสดงประสิทธิผล ก็หาได้มีความหมายใดไม่ อย่างนี้นี่เอง หากประสิทธิผลอะไรที่ท่านว่ามาหมายถึงต้องการจะโค่นข้าแล้วแล้วก็ข้าขอเตือนว่าการพึ่งพาเวทมนต์นั้นไม่อาจทำสำเร็จหรอกขอรับ ปีศาจตนนั้นกล่าวกับลาเซนด้วยท่าทางสบายจนน่าขนลุก แม้จะรู้สึกฉุนกับคำพูดนั้น แต่ไม่รู้ทำไมเขาจึงสลัดลางสังหรณ์อันหนาวเย็นเล็กน้อยออกไปไม่ได้โฮโห ทำเป็นพูดดีไปถ้าอย่างนี้ล่ะเป็นยังไงอัญเชิญจิตวิญญาณวอโนมอัศวินธรณีจงมาจิตวิญญาณชั้นสูงแห่งพระสุธาต้นกำเนิดเอ๋ยลาเซนงัดไม้ตายออกมาคิดจะตัดสินในอึดใจด้วยเวทมนต์อัญเชิญแข็งแกร่งที่สุดที่ตัวเองมีผู้ที่เขาเรียกมาคือจิตวิญญาณชั้นสูงที่สูงเกินแรงเอเป็นหนึ่งในจิตวิญญาณสุดแกร่งที่มีเพียงบุคคลระดับวีรบุรุษเท่านั้นจึงจะเรียกได้อย่าง Greater Demon นั้นไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยผืนดินก่อตัวขึ้นขานรับคำเรียกร้องของราเซนปรากฏเป็นอัศวินสวมชุดเกราะแข็งราเซนสัมผัสได้ถึงพลังงานอันน่าทึ่งและในที่สุดเขาก็เกิดความรู้สึกผ่อนคลายและความสบายใจขึ้นถ้าเวทมนต์ไม่ด้านคงไม่ถึงกับต้องใช้ไพ่ตายนี้แท้ๆแต่ไอ้ปีศาจตนนี้ไม่น่าวางใจข้ารู้สึกถึงลางอัปมงคลบางอย่างตอนนี้อย่าประมาทจะเป็นการดีกว่าอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองจริงอยู่ว่าปีศาจเหนือกว่าเทวทูตเทวทูตเหนือกว่าจิตวิญญาณและจิตวิญญาณเหนือกว่าปีศาจหากเลือกจากความสัมพันธ์แบบแพ้ทางทั้ง3ทางนี้การอัญเชิญจิตวิญญาณระดับสูงมาก็ถือว่าถูกต้องแล้วขอรับแต่ว่ายังเยาว์วัยเกินไปขอรับปีศาจตนนั้นเคลื่อนไหวด้วยความไวที่แม้แต่ดวงตาของลาเซนซึ่งเพิ่มระดับความเร็วการรับรู้ไว้สูงสุดก็ตามไม่ทันรูใหญ่เปิดกว้างบนเกราะศิลาอันแก่งกล้ามือที่งดงามตัดแก่นของจิตวิญญาณออกเป็นชิ้นๆปีศาจเอาสิ่งนั้นมาใส่ปากเคี้ยวดังกรวบดูสิเห็นไหมยังสั่งสมประสบการณ์ไม่พอหุ่นเชิดไร้ประโยชน์อย่างนี้ไม่ใช่ศัตรูของผมหรอกนะปีศาจตนนั้นเอ่ยกับราเซนพางหัวเราะหึหึบ้าไปแล้วนั่นมันจิตวิญญาณนะจิตวิญญาณชั้นสูงนะโว้ยเมื่อไพ่ตายพ่ายแพ้ไปในพริบตาราเซนก็ถูกความสับสนรุนแรงจู่โจมสมองพยายามปฏิเสธที่จะเข้าใจอย่างถึงที่สุดว่าเป็นไปไม่ได้มันก็แปลกไม่ใช่หรือไงถ้ากรำศึกหนักแล้วยังแพ้ก็ยังพอว่าแต่การที่จิตวิญญาณชั้นสูงซึ่งเทียบชั้นได้กระทั่ง Archdemon ถูกสังหารในพริบตาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้จากนั้นปีศาจก็เอ่ยกับราเซนที่สับสนมึนงงอย่างอ่อนโยนเวทมนต์ขอพอแค่นี้ข้าอยากทดสอบร่างกายที่รับมอบมาจากนายท่านผู้อัญเชิญต่อไปเราจะเปลี่ยนวิธีกันดีกว่าขอรับว่าเช่นนั้นปีศาจก็ดีดนิ้วให้เวทมนต์อย่างหนึ่งทำงานเวทมนต์ที่ทำงานในรัศมีประมาณ2กิโลเมตรโดยมีปีศาจตนนั้นเป็นศูนย์กลางคือ Anti Magic Area เอาล่ะทีนี้ก็ใช้เวทมนต์ไม่ได้แล้วขอรับคราวนี้ก็ลองโจมตีทางกายภาพตามใจชอบดูสิขอรับลาเซนงุนงงเพราะไม่เข้าใจความหมายหาทำไมถึงปิดผนึกเวทมนต์เล่าสำหรับปีศาจเวทมนต์น่าจะเป็นอาวุธจู่โจมที่ทรงพลังที่สุดไม่สิก่อนหน้าเรื่องนั้นมันใช้มหาเวทแบบนี้โดยไม่ต้องมีพิธีกรรมหรือไล่คาถาเลยงั้นเหรอไม่สิตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเรื่องแบบนั้นแล้วลาเซนไล่ความลังเลออกไปเขาตั้งท่าเนโกะอาชิทาจิตอนนี้เขาได้รับร่างกายเนื้อของโชโงะมาแล้ววิชาคาราเต้จึงกลายเป็นของตัวเองไปเรียบร้อยเขาหายใจสั้นๆเปล่งเสียงร้องแล้วปล่อยหมัดและลูกเตะไปยังปีศาจการโจมตีเหล่านั้นที่เพิ่มอานุภาพจนถึงขีดสุดด้วย unique skill จอมทำลายพุ่งเข้าไปที่ปีศาจด้วยความเร็วที่ดวงตาของมนุษย์ตามไม่ทันทั้งหมัดรุนแรงรัวเข้าใส่ทั้งลูกเตะที่ฝึกปรือจนโค่นได้กระทั่งต้นไม้ใหญ่สะสมความเสียหายให้ปีศาจไม่ตอบโต้ตนนั้นไม่สิผิดแล้วการโจมตีทั้งหมดนี้ถูกปัดป้องอย่างสวยงามราวกับนัดแนะกันไว้แล้ว ที่ว่าไม่ตอบโต้นั้นช่างน่าเหลือเชื่อ ปีศาจตนนั้นเบี่ยงการโจมตีทั้งหมดไปด้วยฝีมือที่เหนือชั้นกว่าลาเซนลิบลับ ลาเซนตระหนักเป็นครั้งแรกจากก้นบึ้งของจิตใจ ทั้งที่มันน่าสะพรึงกลัวจนไม่อยากคิดถึงแท้ๆ แต่ดูท่าว่าเขามีแต่ต้องยอมรับปีศาจที่ยืนหยัดอยู่เบื้องหน้า รูม่านตาสีชาดในตาสีทอง ผิวสีขาว เรือนผมสีดำงดงาม มีไฮไลท์สีแดงและทองเป็นเอกลักษณ์ มันมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์อย่างยิ่งผิดกับปีศาจธรรมดา นั่นเป็นหลักฐานว่าปีศาจตนนั้นเป็นตัวตนระดับสูง เคราะห์ร้ายกว่าของราเซน เคราะห์ร้ายของราเซนคือการที่เขาบรรลุความเก่งกาจของตนอย่างไม่เข้าท่า รอบรู้เบื้องหลังของโลก ไม่หย่อนยานในการแสวงหาความลึกล้ำของเวทมนต์ มีสายตาในการประเมินความแข็งแกร่งของตนอย่างเยือกเย็น กระทั่งในหมู่เหล่าสุดยอดฝีมือเพียงแค่หยิบมือที่เรียกว่าแหลงเอ ลาเซนก็ยังเป็นตัวตนที่โดดเด่นเหนือใคร มีเช่นนั้นแค่อาบคลื่นน่าสะพรึงกลัวที่แผ่ออกมาจากปีศาจตนนั้น เขาก็คงสูญเสียกำลังใจจะต่อสู้ไปแล้ว แต่ไม่แน่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นอาจจะมีความสุขกว่าก็เป็นได้ และแล้วความรอบรู้และความเก่งกาจนั้นก็ยิ่งทำให้ลาเซนอับโชคยิ่งขึ้น หากไม่รู้เขาคงไม่หวาดกลัวถึงเพียงนี้ การที่ปีศาจตนนั้นสามารถโค่นจิตวิญญาณชั้นสูงได้ คือหลักฐานว่าอย่างน้อยที่สุดมันคือ Archdemon การที่ปีศาจตนนั้นสามารถใช้มหาเวทได้ โดยไม่มีพิธีกรรมและไม่ต้องร่ายเวท ความรู้และฝีมือที่สั่งสมมานาน คือหลักฐานว่ามันบรรลุถึงความลึกล้ำยิ่งกว่าลาเซนไปถึง และการที่ Nuclear Cannon ถูกหักเหก็ไม่ใช่เพราะเวทด้านหรืออะไรทั้งนั้น นอกจากนั้นการที่การโจมตีที่ทุ่มเททั้งร่างกายและจิตวิญญาณเหมือนไร้ผล คือหลักฐานว่าพลังของปีศาจตนนั้นเหนือชั้นกว่าลาเซนลิบลับในเวลานี้ที่เวทมนต์ถูกผนึกอยู่ ราเซนมิอาจหนีได้แล้ว ความสิ้นหวังย้อมจิตใจของลาเซนให้ดำสนิท ดันให้เจ้าตัวสุดสะพรึงมีร่างเนื้อและปลดปล่อยสู่โลกแบบนี้ซะได้ อย่างน้อยถ้าไม่ได้ให้ร่างเนื้อ เมื่อถึงเวลาก็คงกลับไปยังโลกปีศาจแท้ๆ แต่เวลานี้มันได้ร่างเนื้อแล้ว มนุษยชาติอาจจะต้องเผชิญกับความวิกฤตที่ไม่เคยพบผ่านมาก่อน ใบหูของลาเซนถูกตึงไปด้วยความหวาดผวา เบื่อแล้วหรือยังขอรับ ถ้างั้นตาผมบ้างนะขอรับ ทันทีที่ได้ยินเสียงนั้น ราเซนไม่อาจหยุดขาที่สั่นเทาได้ ตอนนี้เขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขาไม่มีแม้ความคิดที่จะต่อต้าน เจตจำนงปานเหล็กกล้าของลาเซนทั้งหมดถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย สูญสิ้นกำลังใจในพริบตาเดียว ความรู้สึกหวาดกลัวที่เปล่งออกมาไม่เป็นภาษา อย่างไรเสีย Archdemon ก็คือสัตว์ประหลาดระดับ Calamity คือตัวตนสูงสุดที่ปกครองเผ่าปีศาจกึ่งๆเป็นอสูรในตำนานที่แม้แต่ในบันทึกก็มีน้อยจนนับได้ กล่าวกันว่าพลังของมันเทียบเท่า rank A บวกพอๆกับจิตวิญญาณระดับสูง เป็นตัวตนอันตรายถึงขนาดที่ถูกมองว่าเป็นรองเพียงจอมมาร แม้จะพบตัวอันตรายเช่นนั้นก็ตาม ลาเซนในตอนนี้ก็มีความมั่นใจว่าจะเอาชนะได้ ทว่าปีศาจที่อยู่ตรงหน้านี้แตกต่างออกไป ถ้าหากว่าหมอนี่คือหนึ่งในปีศาจต้นกำเนิดแล้วแล้วก็ไม่มีทางชนะ อย่าว่าแต่จะชนะเลยแค่การหลบหนีก็เป็นไปไม่ได้แล้ว ลาเซนสูญสิ้นความหวังฟุบลงไปณที่นั้น จมจ่อมในความสิ้นหวังลึกล้ำของความเป็นจริงที่ว่าปีศาจแบบนั้นถูกปลดปล่อยออกมาแล้ว ปีศาจมองสภาพของเขาคล้ายเสียดาย เอ่ยเบาๆว่า อ้าว จบซะแล้วหรือขอรับ มันให้ลูกน้องสองตนจับลาเซนเหมือนถอดใจว่าช่วยไม่ได้ แล้วมุ่งหน้าไปที่เมืองทั้งๆอย่างนั้นตามที่ได้รับคำสั่งมา เพื่อรับคำเชยชมที่ทำงานชิ้นแรกเสร็จจากนายผู้อัญเชิญ เอาละครับ ก็จบลงนะครับ จากเหตุการณ์การอัญเชิญต้นกำเนิดของปีศาจเจ็ดสีนี่นะครับ นัวสีดำแห่งจุดเริ่มต้น ซึ่งภายหลังนัวจะได้รับชื่อจากริมุรุเป็นดีอาโบนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับเหตุการณ์นี้เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งให้ผมด้วย เวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่า spoil เหตุการณ์ต่างๆ ทุกคนจะได้เข้ามารับชมอย่างทันท่วงทีสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ